สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford by Boong เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพาเจ้าสุดหล่อสีบรอนซ์ตัวนี้เลยค่ะ มาโชว์ตัวรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นNext Gen Ranger นะคะ ตัว XLT เกียร์ธรรมดานั่นเอง ตัวนี้นะคะให้แรงม้าถึง 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว แล้วก็ยังไม่ได้บอกราคาเนาะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 799,000 บาท แล้วก็เรามาชมกันค่ะว่ามันมีอะไรนะคะที่แตกต่างจากตัวเดิมบ้างนะคะ มาเลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเริ่มต้นด้วยตัวกระจังหน้าค่ะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ ทรงสไตล์อเมริกันเลยเนาะ ก็คือกระจังหน้าจะเป็นยาวๆแบบนี้เลยค่ะ ขีดคู่ไปเลย แต่คงเอกลักษณ์อันเดิมนะคะ ตัวโลโก้ค่ะ โลโก้อันใหญ่ ๆ เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ จ้าแล้วก็มาดูไฟค่ะ ไฟนะคะตัวนี้ค่ะจะเป็นไฟแบบ LED นะคะ แล้วก็จะมีไฟ daytime มาค่ะ เป็น C-Temp นะคะ วิ่งแล้วก็ไฟสว่างมากเลยจ้า มาต่อด้วยไฟตัดหมอกค่ะ ตัวนี้นะคะ ไฟตัดหมอกเป็นแบบหลอดไส้นั่นเอง แต่ว่าที่สำคัญเลยเห็นไหม เขาตัดลูกเล่นมาด้วยขอบโครเมียมนั่นเองจ้า มาต่อด้านข้างได้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะตัวนี้ค่ะ เราจะใส่ซุ้มล้อมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานเนาะตัวนี้เป็นซุ้มล้อแบบเรียบค่ะ ขนาด 3 นิ้วนะคะ ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กได้แบบนี้เลยนะจ๊ะยาง Bridgestone นะคะ เป็นขอบ 17 นั่นเองจ้า ตัวนี้นะคะ ยางนิ่มยางเงียบเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์ด้านข้างค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นั่นเอง อ่ะแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกค่ะ ตัวนี้เราขึ้นมาที่ไว้ที่กระจกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าไฟอะค่ะ มันจะสว่างมากกว่าเดิมนะคะ โอเค แล้วก็ตัวบันไดค่ะ บันไดนะคะ ออกแบบใหม่เอ่ย แล้วก็จะเป็นทรงสปอร์ตมากขึ้นนะคะ เป็นสีดำเนาะ แล้วก็เราทำตัวข้างบนนะคะ เพื่อป้องกันการลื่นนะคะสำหรับคุณลูกค้า อ่ะ แล้วก็ ตัว มาดูด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ถ้าเป็นรุ่น XLT นะคะ เราจะมีที่เหยียบด้านหลังเห็นไหมคะ ตัวนี้เพื่อปีนเก็บของนั่นเองได้ง่ายขึ้นเนอะคุณลูกค้าไม่ต้องเหยียบล้อแล้วนั่นเองจ้า มาดูด้านท้ายต่อเลย ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบหลอดไส้นะคะ ไม่ใช่ไฟ LED เนาะ มันจะไม่เหมือนรุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้ จ้า แต่ว่าตัวนี้นะคะ ถ้าเทียบกับตัวก่อนนะคะ ตัวนี้เราจะมีกล้องหลังมาให้คุณลูกค้านะคะ รุ่นก่อนจะไม่มีให้เนาะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ เราตัดเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดออกเพื่อ ให้กล้องมองหลังแทนนะคะ ตัวนี้ เวลาดูอะไรเงี้ยค่ะ จะได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ ยังไม่หมดจ้า จะมีท้ายกระบะตัวนี้ ตัวนี้นะคะสำหรับงานช่างโดยเฉพาะเลย มันจะเป็นไม้บรรทัดเห็นไหมเอ่ย นี่เลย คือสำหรับช่างเนี่ยวัดได้เลยค่ะ ตัวนี้เราเป็นไม้บรรทัดมาให้แล้วนะคะ แล้วก็เดินดูรอบๆคันได้เลยจ้า นี้เนาะจริงๆอะค่ะอยากเปิดภายในให้ดูเนาะแต่ว่า พอดีกุญแจช่างเก็บไปเนาะเพราะว่าจะ PDI รถอะค่ะเพราะจริงๆตัวเนี้ยค่ะ หน้าจอก็จะมีขนาด 10.1 นิ้วนะคะ แล้วก็มี wireless charge ให้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ลืมบอกโปรค่ะ ตัวนี้นะคะ ออกรถเพียง 79,900 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้ายังไงลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลย ยังไงวันนี้ค่ะ บุ้งรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ